ก็ได้ทำในจิตในใจว่า เสียงที่ได้ยินสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันเป็นอกุศลวิบากคือผลไม่ดีที่ส่งผลทางหูเราเคยพูดสิ่งเหล่านี้แล้วสิ่งเหล่านี้มันย้อนกลับมาเป็นผลเป็นวิบากที่ไม่ดีกับเรา อันนี้ก็คือนึกถึงอกุศลวิบากหรือผลกรรมที่ไม่ดีที่กำลังส่งผลย้อนคืนมากับเราที่เราเคยก่อไว้ในอดีตมันเป็นเพียงอดีตเหตุปัจจุบันผลได้ยินเสียงที่ไม่ดีคือปัจจุบันผลอดีตเหตุเราเคยก่อไว้แล้วถ้าคิดอย่างนี้มันก็ลดลงแต่ถ้าเป็นนักปฏิบัติเสียงที่ได้ยินเป็นแค่รูปผู้ได้ยินเป็นแค่นามไม่มีเราไม่มีเขามีแค่รูปแค่นามเท่านั้นกำลังเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปถ้าพิจารณาได้อย่างนี้ จะรังเกียจก็ไม่มีจะโกรธก็ไม่มีจะปรี๊ดก็ไม่มีนะถ้าพิจารณาเป็นรูปเป็นนามได้ถ้ายังไม่ถึงขั้นรูปขั้นนามก็พิจารณาถึงกฎแห่งกรรม คำที่ไม่ดีเหล่านี้เราเคยพูดไว้แล้วในอดีตเป็นเหตุปัจจุบันเสียงที่ไม่ดีมากระทบเป็นผลเจริญพร